มากดูสิ ได้กระเป๋าใหม่แล้ว วันนี้มีไอเทมดีๆสำหรับคนรักกระเป๋านะคะ ใครที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่ากระเป๋าหนังที่เรารักเนี่ย เราก็คงอยากให้เขามีสภาพที่มันเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แปลว่าถ้าเราอยากให้เขาคงสภาพใหม่อยู่ตลอดเนี่ย เราต้องพาเขาเข้าสปาบ่อยๆ แต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาพาน้องกระเป๋าเนี่ยเข้าสปา แล้วบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็จะหาร้านสปากระเป๋าค่อนข้างยาก วันนี้นิวเลยมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ นิวใช้มานานมากๆแล้ว ใช้ไปหมด หมดหนึ่งขวดแล้ว ตอนนี้เหลือแบบกระติกหนึ่ง นี่ขึ้นขวดที่สองแล้วนะคะ มันคือ LUXURY Bag Spa นั่นเองนะคะ เป็นที่ทำความสะอาดกระเป๋า แล้วก็อันเนี้ยฉีดเอาไว้กันน้ำกันฝุ่นให้กระเป๋าเราด้วย มา เดี๋ยวนิวจะลองทำให้ดูนะ เริ่มจากใบนี้นะคะ คือสภาพมันก็จะไม่ได้สีดำสวยงาม เพราะว่ามันเปื้อนไปด้วยครีมของนิวนั่นเอง มือนิวอาจจะติดครีม แล้วมันก็เนี่ย มันทำให้กระเป๋าไม่ไม่เงาอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลย เอาขวดใหม่เลยละกัน ตัว ตัวเนี้ยมันเป็นสเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าที่สะอาดล้ำลึกมากๆ เดี๋ยวนิวจะทำครึ่งหนึ่งให้ดูเลยนะ เริ่ม เขาจะแตกตัวเป็น โอ้ใช้คำว่าแตกตัว เขาจะเปลี่ยนเป็นโฟมอย่างนี้นะคะ นี่เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ทางร้านเขาจะมีอันนี้มาให้เป็นแปรงนะคะ ขัดแบบขัดวนๆ ขัดวนๆเบาๆนะคะ ซื้อ ไม่ต้องขัดแรงมากนะ เพราะว่าโฟมตัวเนี้ยเขา เขามีมีการทำความสะอาดที่ล้ำลึกอยู่แล้ว แล้วเขาก็ช่วยถนอมกระเป๋าด้วย กลิ่นเขาหอมมากเลย กลิ่นแบบผู้ดีมากๆ เหมาะสมแล้วที่ชื่อ LUXURY อ่า จริงๆอ่ะมันต้องเอาผ้าเช็ดนะ แต่ว่าผ้านิวอ่ะยังไม่ได้ซัก ไอ้ผ้าที่เอาไว้เช็ดกระเป๋า จริงๆก็นี่นะคะ เห็นไหม มันจะ มันจะดำขึ้นเห็นไหม นี่นะ พอขัดเสร็จแล้วแล้วก็ปาดมันออก มันก็จะเป็นรอยดำๆ เห็นไหม ของกระเป๋า ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวเนี้ยเขาทำมาสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมโดยเฉพาะ หรือว่าจะใครมีกระเป๋าหนังที่ราคาค่อนข้าง ค่อนข้างสูง หรือเป็นกระเป๋าหนังที่เรารักอะไรก็แล้วแต่นิวว่าใช้ได้หมดนะ อืม อืม เห็นไหม อ่ะ ครึ่งนี้คือขัดแล้ว ครึ่งนี้คือยังไม่ขัด เห็นไหมคะ มันจะเงาขึ้น ดำขึ้น มัน มันจะเหมือนมัน มันใหม่เหมือนเดิมอ่ะ นี่เลย เดี๋ยวจะขัดทั้งหมดละกัน โหดูสภาพ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใหม่เหมือนเดิม เพราะความสกปรกมันไปอยู่ที่กระดาษทิชชู่หมดแล้ว จริงๆอ่ะนิวแนะนำให้ใช้ผ้านะ แต่นิวลืมซัก ขี้เกียจซักด้วยแหละ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนของการฉีดบล็อก อันนี้เป็น water stop นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์แบบกันฝุ่นกันน้ำให้กระเป๋าของเราไม่ต้องกลัวเขาแบบ ไม่ต้องกลัวเขาเปื้อนฝุ่นหรืออะไรเลย ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้ง เขาจะทำให้กระเป๋าเราเงาขึ้นด้วยนะคะ นิวรู้สึกว่าเหมือนเขาจะแบบช่วยป้องกันสีเฟดอะไรพวกนี้ด้วยแหละ ใครที่อยาก ใครที่มีกระเป๋าแบบสีอ่อนหรือแบบสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่ที่มันชอบเฟดเปลี่ยนไปเป็นสีอื่นนะคะ เวลาซื้อมาปุ๊บอะนิวแนะนำให้ฉีดตัวเนี้ยบล็อกเขาไว้เลยนะคะ เพราะเขาจะช่วยคงสีกระเป๋าให้มันอยู่เหมือนเดิมอะฉีดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ใหม่ปะล่ะ ใหม่กริป แล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้แห้งนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ อู้พี่โน้ตสะดวกแบบสะดวกมากเลยอะ คือเป็นการทำความสะอาดกระเป๋าที่แบบ เราสามารถทำความสะอาดเองได้ทุกซอกทุกมุม จริงๆอะมีใบนี้ด้วยแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่อะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ นิวจะมาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขาเวลาฉีดแล้วอะค่ะ เขาอยู่ได้ ถึงประมาณสามถึงหกเดือนถ้าจำไม่ผิดนะอันเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่รักกระเป๋าเนี่ยต้องมี อืม ตัวนี้เป็นตัวขัดกระเป๋า แนะนำนะสองตัวนี้ ต้องมีต้องมี ตรงๆกระเป๋ามันดูไม่ได้เปื้อนขนาดนั้นเลยนะ โห นิวเอากระเป๋าไปคลุกอะไรมาก็ไม่รู้ มันเปื้อนจริงๆด้วย เออต้องขัดทั้งใบเลย ดู เห็นไหมอันนี้มันเออ ถ้าถ้ามองอย่างนี้จะเห็นชัดเลยว่า พอขัดเสร็จแล้วมันจะเงากว่า อันนี้ยังไม่ได้ขัด อ่ะ วันนี้ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรแล้ว ต้องนั่งขัดกระเป๋าละ ลืมให้ดูอันนี้นะคะ แห้งและใหม่กริบ